ลำดับต่อไปเส้นทางหับฟังรายการบันเทิงประจำสัป,ปดาห์เป็นสัป,ปดาห์พิเศษสุดอาลัยได้นักห้องนักประพันธ์เอกซสือดังปรมมาจารย์วิลเลียมดิททวงเสนอโดยพรภูมิธรเส้นทางหับฟังได้ ท่านผู้ฟังที่เขารบในสัป,ปดาหนี้วิทยุเอเชียเซรีพร้อมด้วยข้าพเจ้าพรภูมิทอนในานามนักศิลปินหลาวข้อต่างหน้าศิลปินหลาวอยู่ในทุกคนแห่ง ข้อแสดงขมเศร้าสลดใจและไววอาไัยมายัางทานบรมอาจารย์วินเลียมดิทธวงศ์พร้อมกันนี้ก็ข้อแสดงขมเสียใจมายัางครอบครัวดิทธวงศ์ทุกทุทานที่ได้สุนเสียคนที่เหาหักที่สุดและเขารบไปในวันที่สิบเดือนสิบซ่องพันเสาเอ็ดเวลาสิบโมงสิบห้านาทีกลางคืนอยู่ในห้องม้อสานเหมืองที่ปารีสประเทศฝรั่งเศสด้วยพยานทองผู้เกี่ยวเอง หวมัญยุได้76ปีพร้อมกันนี้พวกเขาได้สูนเสียศิลปินเอกผู้สําคัญที่สุดอยู่ในวงการบันเทิงลาวอย่างบ่มีวันกลับท่านบรมอาจารย์วินเลียมดิทวงเป็นศิลปินลาวที่มีความสามารถหอบด้านบวาด้านดนตรีการแตง่งการฮ้องและการเต้นลําซึ่งทานได้สร้างผลงานเพลงอมะตละไล่เพลงไว้ในวงการเพลงลาวเขา จนฮอตุกมือนี้ท่านบรมอาจารย์วิลเลียมดิทธวงศ์เป็นศิลปินที่มีบุคลิกมีเอกลาัากษณ์เป็นของตัวเองเป็นศิลปินที่สร้างสรรคเป็นศิลปินลาวคนทําอิฐ ที่ได้หับหลังวัลชนะเลิศของเอเชียด้านการเต้นหลำํำประเภทบอรูมแดนซ์และเป็นหนึ่งในซ้มศิลปินเอกในนั้นมีอาจารย์วรเดชดิตทวงอาจารย์ชีลาวงที่ได้นําเอาฮุปแบบเพลงสไตล์ภาพยุคใหม่ลือสไตล์เวสเทิร์นมาประยุกต์แต่งเป็นเพลงหล้าในระยะปี1970ซึ่งเป็นแนวเพลงแบบใหม่ให้กับวงการบันเทิงหล้าและได้ประสบพ้นสาเร็จได้หับความนิยมสมซอบอย่างสูงสุดจากแฟนเพลงในทั่วประเทศท่านบรมอาจารย์วิลเลียมดิตทวงได้ พากผลงานเพลงอมะตะอันนับบท่้วนไว้ให้กับวงการบันเทิงหลาวเส้นเพลงยอดนิยมบอกครั้งสุดท้ายห้วนคิดทึ่งยำเหาหักกันทรงเสียงเพลงทั่งเมืองหลาชีวิตข้นราตีพาเศร้าแล,และอื่นๆและยังได้เป็นศิลปินตัวอย่างแม่แบบที่ดีให้กับรุ่นน้องๆและลูกหลานผลงานเพลงอมะตะเหล่านี้จะอยู่ในใจของพวกเขาตลอดไปเสียงจากเพลงนี้ มอไั่ควัญใจจงฟังเอาไว้เป็นอนุสอ์เป็นครั้งสุดท้ายที่มีความหมายอันแน่นอมออไั้จองควัยจงเอาไว้ฟัง ากฟังแล้วจงอย่า้นยใจจงลืมไปเสียภาพแห่งความหลังลืมหักลืมแค้นลืมหึงลืมหวงลืมทุกทุกอย่างแล้วมาแยกทางกันไป ป่อยทางให้น้องเลือกคนฮักอื่นขอ,อน้องจงซื้นและสุขสมใจจะอยู่ห้อมกันยิ่งนานวันม่จะเบื่อนาพอิตใจเฮาน้ำมันต่างกัน สบายดีท่านภูมิเกียรติทุกๆท่ทานมิด <I S 1> หักแฟนเพลงที่หักแขงนับถือทั้งหลายข้าพเจ้าอาจารย์สอแสงสิริวัลหนักประพันธ์ุูหนึน่งซึ่งได้สูญเสียน้องหักและกับเพื่อนศิลปินน้ำกันคือท่านวินเดียมดิธมงซึ่งเคยหวมงานกันมาแต่ปีพันเก้าร้อยหกิบปลายขับเจ้าเองก็หู้ซึกเศร้าสลดใจ และก็อยากจะว่าคืนถึงผลงานเพลงของท่านวิลเลียมดิทวงศ์เมื่อสมัยอยู่วงดนตรีประสานมิตรน้ำกันนั่นคือท่านมักล่องเพลงเป็นภาษาต่างประเทศเป็นต้นเพลงอังกฤษเพลงฟรังและก็แต่งเพลงลาวเพลงอย่างล่องลายลายอย่างวัชน์าเป็นเป็นคนผู้หนึ่งที่ว่ามีความสามารถดินดนตรีและก็ล่องเพลงที่ว่าต้องโศกเศร้าสูญเซีย สามีสุดที่หักไปถึงยังได้โกดีชีวิตนี่มันเป็นของที่บนเนอนถึงยามจากกันก็ต้องได้จากอันมนุษย์เทาในโลกนี้แมนว่าฮอดคตุตเกณฑ์ของมันต้องได้ไปก็ต้องได้ไปแตววินเลียมดิสบงได้จากพอเข้าไปตั้งแต่ข้างกายของเพิ่นส่วนบทเพลงและกับผลงานของเพิ่นยังฝังใจเลยแต่ยังอยู่นำพวกเขามาตลอด จังสั้นคือโอกาสนี้น้อมจิตอธิษฐานให้ดวงวิญญาณของทานวิลเลียมริทมงได้ไปสู่สุขติพกพวกเขาที่ยังอยู่ก็จะนำเสนอเผยแพร่ผลงานเพลงของทานให้ลูกหล,ล,ล,ลานได้หับฮู้โดยเฉพาะคนลาวที่ได้ยงยายกันอยู่ในครอบคขิดทั่วโลกนี่อาจจะพู้จักว่าเพลงนี้เป็นของใครเอ่มามัน ก็ผู้ได้ว่าท่านนี่เพ่งนี่เป็นของทานวิลเลียมดิตวงกับพวกที่เฮายังเหลืออยู่นี่จะเป็นผู้น้ำเสนอให้ได้ฮู้จักพรนี้ก็ขอให้ดวงวิญ,ญญาณของท่านได้ไปสู่สุคติภพเกิดสาตได้พบได้ขอให้เป็นคนผู้ดูดีมีศีลธรรมขอพอใจเป็นอย่างน้องจึงให้ เสียใจให้ภา,ายกันโนนี่เบิ่งหน้าตาจึงจ่อยพร้อมดังกับพีใสว่ามีสุขหรือขนานสบ,บายดีเมคอทักแกนเพลงของศิลปิกผู้เ่าอยู่นี้นผู้มักกิมส์ซนและแกนเพลงของอาจารย์วิเลียมยิทวก ทุกครังอนิจจังอนัตตาบุตเทศของพระพุทธองค์สี่สัทธาน้จิงแท้และแน่นอนลี่ยมทิ่ทบงได้แจกพวกเขาไปแล้วฉะนั้นณที่นี้ด้วยน้ำตาขอแสดงความเศร้าโศกเสียใจกับครอบครัวและญาติพี่น้องของบิณฑมทิทาบงทุกๆคนพร้อมเดียวกันนี้ก็ขอให้ดวงวิญญาณของเพื่อนข้าบิณฑ์ทิทาบงจงไปสู้ สุขทิพยกสู้สวงสบัรสัญญ่ยิตดยด้วยเธิดสาธุยอาม,าาใ,หมอให้อภัยบ่มีวันที่อายจะสวงเศร้ญญาหนับเป็นการสูญเสียข้างสําคัญอีกเวลาหนึ่งในวงการศิลปินลาวสนั่นในนามอดีตเป็นเพื่อนร่วมง,งานและเป็นผู้จัดงานสุมนุมศิลปินลาวที่เมืองโมเรียนประเทศแคนาดา ข้าพเจ้าบุญยูสนานิกรขอแสดงความเศร้าสลดใจและเสียใจมายัางครอบครัวดิทวงถูกถุกทานและขอให้ดวงวิญญาณของอาจารย์วิเรียบดิทวง์จงไปสู่สุคติด้วยเถิด ขาแสดงความเศร้าเสียใจเป็นอย่างยิ่งนับประเป็นการสูญเสียขั้งยิ่งใหญ่ของวงการเพลงในการจากไปของคู่เพลงผู้สําคัญอีกคารหนึง่งแต่ผลงานและคุณความดีของอาจารย์บินเลียมดิทวงวงก็จะยังเลือไหวให้ศิลปินรุ่นเกิดใหม่ใหญ่รุ่นแต่หัซ้าตอไว้เป็นอมาตะและแน่นอนว่าอาจจะยังอยู่ในความทรงจําของพวกเขาตลอดไป ขอให้ดวงวิญญาณของอาจารย์วิลเลียมดิธบงจงไปสู่สุขติภบเถินมะลีจันสุขที่ยยีรร เจ้าทวีสุขพระสวบัติขอแสดงความเส้าสลดใจเป็นอย่างยิ่งมายังครอบครัวของฐานวรมจาร์วิลเลียมดิทวง์และครอบครัวดิทวงทั่วไปในการจากไปของทานวิลเลียมก็คือการสูญเสียทรัพย์สมบัติอันล้ำค่าของปวงสลาวทั่วไปในทุกๆมุโมโลกเพราะทานเป็นแสงสว่างที่เง,งทางให้แก่นักศิลปินลาวทุประเภทในลหลายยุคหลายสมัยภายในและนอกประเทศทานคือทรัพย์สมบัติอันล้ำค่าของศาลาว์เฮา ข้าพเจ้าขอเคาใจในผลงานอนล้ำค่ามหา,าสารของทานที่ทานได้ภากไว้เป็นของขวัญแก่ซาตรและปวงสนพิเศษสุดแมนอยู่ในหัวใจของนักศิลปินลาวในการจากไปโดยโบ่มีวันกลับคืนของทานข้าพเจ้าทวิสุขพระสวัสดิ์พร้อมโดยครอบครัว ขอวิงวอนภาวนาแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสกลโลกจงปกปักรักษาครอบครัวของทานและอวยพรให้ดวงวิญญาณของทานจงไปสู่สุคติในสวรรค์โดยเถอดขอขอบใจน้องจึงพันเปลี่ยนไปปล่อยให้อายต้องซ้ำระกรรมในดวงใจในดวงใจในดวงใจแต่อายนี้ลืมน้องบ่ลง คุมอย่างมี่ตัวดีว่าน้องอยู่ปารีสเนาะและะ้วก็ถ้าก็ได้ข่าวาจากนาันจากเฟซบุ๊ก <Facebook S 2> ของอันจิมมี่เลี้ยงฟ้าเป็นลูกชายของอันของอันอาจารย์วิลเลียมดิตวงเนี่ยภานาดังกฤษอันติซิปเดือนซิปแล้วก็อยู่อยู่ปารีสแหละอยู่ฝรัร่งเศสไอ้มีความสียใจหลายที่สุด ถือว่าหนึ่งในศิลปินของพวกเขายิ่งใหญ่ของันสมัยก่อนพันกวเจ็ดาและก็หลังจากเจษภาอยู่ต่างประเทศเป็นผู้ศิลปินคนหนึ่งที่ว่าบมมีไพเทียบได้เพราะว่าเขาเอิน้ายเพราะว่าสนิดน้ำพันไหลมดชีวิเขาไงส์วิลเลียมนี่แม่นันมีแต่เพงลงนลครับล้มกันสองไอ้นอกล้มกันหลายเถื่อก็มีแตเรื่องเพลงเรื่องแต่งเพลงเรื่องเว้าเรื่องเพลงและกา เหตุทั้งหให้ศิลปะเพงลงเล่าของต่างประเทศอยู่ต่างประเทศนี่ให้มันดีขึ้นนะเทาก็มีอดีตน้ำผลลึ้นหลายเถอไปโชว์เพลงนำกันอยู่บกโลกวอยู่แถกระนบบ่มีความเศร้าใจหลายที่สุดที่ว่าพันจากไปวาซีสองเดือนก่อนวาซีไปหาเพินแต่ว่า,ายังไม่ได้ไปกันเลยมาหอนนี่ได้ยินข่าว่นเสียเขาเสียใจหลายที่สุดก็ได้เห็นเรื่องเพลงนี่ก็ไดร้องกับเพลงของไอวิลเลียมนี่มาหลายเพลง เพิ่นแต่งให้เฮาก็คือเพลงกันนั่นไอจะกลับมาตอนที่เฮาเมื่อเล่านี่1ันก็อยเกิบแล้วก็เพลงหนึ่งนี่ไอยังคอยก็ได้อัดเพลงสุดทมิทของมันนั่นลอสแอนเจลิสเนาะมีโอกาสสี่อเอาเขา้าอันเอาเข้า Facebook ใ่ผูผูมากัยวิลเลียมเรื่องเพลงเลยยังสิได้ฟังขึ้นเนาะแต่ตอนนี้เห็นเข้าชึกว่าคือสิเสร้วใจล้าที่สุดที่ว่าไผคนหนึ่งที่ได้จากไปในวงการศิละปะเล่า ตามปรเทศและในประเทศขอบใจหลายลามขอบคุณ,คณี่วับเขบ่งกับพา สบาดีก้าพระเจ้ากอกสุริยเดชศิลปินสมัครลินที่เมืองมองเรยียนประเทศแคนาดาขอแสดงความไว้อาลัยและความเศร้าใจมายังครอบครัวของท่านวิลเลียมดิทวงุงหนึ่งในบรรดานักศิลปินลาวที่มีชื่อเสียงโด่งดังและมีผลงานเพลงอันหดวงหลายีไ่ได้ลงลับไปแล้วผู้ข้าขอภาวนาให้ดวงวิญ,ญญาณของเพิินจงได้ขึ้นสถิตยอยู่ถึงสวงสวรรค์สั้นฟ้าพุนเถินสาธุมองนภายามฟ้า สบายดีข้าพเจ้าคําไพ่กุลวุฒิเมื่อได้ทราบข่าวว่าอาจารย์วิลเลียมพันได้จากพวกเฮาไปข้าพเจ้าเองก็มีความู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ้งที่วงการเพลงลาวของพะเฮาในซสูนเสียบุคคลสําคัญไปในครั้งนี้แนะนําส่วนตัวของข้าพเจ้าข้าพเจ้าก็ฮงพันดีและก็เคยได้เสื้อเสิร์เพ่นทุนึงไปร่หวมงานนะขึ้นคอนเสิร์ตข้องพวกข้าพเจ้าเมื่อ สมัยไล่1ิปีก่อนที่ผ่านมาทุกครั้งที่ได้โอ้หลมกับเพิินได้พบกับเพิินเพิินการมักแย้ความย่องยอสนสัสนินและก็ให้ความแนะนําพวกน้องน้องอยู่เสมอในเรื่องนันะ้นนะสิ้นในปีรายการดนตรีและการเมื่อเวลาเพิ่นที่จากไปพลนงานของเพล่นแลวก็มีบทเพลงเสียงห้องเสียงดนตรีของเพล่นก็นยังอย,งอยู่ในความทรงจําของพวกเฮาตลอดไปเนาะเดี๋ยวนี้เพินเนพ่นได้จากเดี๋ยวนี้เพิิน้จากพวกเฮาไป ขอให้ดวงวิญญาณของทธนจันรเรียมยงไปสุขติโดยทอบ ข้าพเจ้าศิลปินไพยวันเมฆอรุณจากนครหลวงเนชเวลล์รัฐเทนเนสซีสหรัฐอเมริกาขอส่งความเศร้าเสียใจมายังครอบครัวดิทวงทุกทุกทานที่สูญเสียบุคค้นสาคัญอันเป็นที่หักและเคารพของวงการศิลปินลาวในทั่วทุกมุมโลกอาจารย์วิลเลียมดิทวงเป็นศิลปินรุ่นอ้ายรุ่นอาจารย์ผู้หนึ่งที่ข้าพเจ้าเคารพนับถือมาโดยตลอด และเคยได้ห่วมงานการแสดงมาหลายข้างหลายหนในปี1,972-74ที่นครหลวงเวียงจันทร์ในปี1,990ยังเคยได้ห่วมงานแสดงคอนเสิร์ตอยู่ที่นครหลวงบอสตันรัฐแมสซาชูเซตส์และนครหลวงโพรวิดนรัฐโหดไอแลนด์ที่สหรัฐอเมริกานั่นเป็นข้างสุดท้ายที่ได้มีโอกาสห่วมงานการแสดงข้าพเจ้าขอห่วมไว้อะไร และขอห่วมทรงดวงวิญญาณอาจารย์วินเลียมทิทงจงได้ไปสู่สุกติพบภูมิที่ดีถึงสุขคุณเทินด้วยความเคารพและนับถือจงอยู่อยู่เพียงเท่านี้อย่านี้ไม่ตรีกันต่อ เธียงท่อิ่มใจในหักหลอกลวงเืนอยู่กันไปแบบนี้นานปีคงจะบาปหวงตัวหนูนอกใจไปแต่ละวันทุกก็เคยสบายดีทุกๆท่ทานข้าพเจ้าอนุสัต์ธรรมวงสา ต่างหน้าน้านองๆน,นักคณะวงดนตรีสายสัมพันธ์ที่นครมงเทียนแควนเกเบกประเทศแคนาดาขอขอบใจน้าทีมงาน RFA ที่ได้จัดรายการส่งทางอาําลาอาัยแก่ศิลปินอาวุโสที่ได้เสียชีวิตที่ประเทศฝรั่งเศสซึ่งเป็นศิลปินดังระดับสากนับว่าเป็นข้าวที่โศกเศร้าสลุดใจและสะเทือนโตวงการศิลปินลาวทั้งเดนและทั่วโลกในการสูญเสียศิลปินนักพันอาวุโสในครั้งนี้ ทัเป็นนักจัดรายการวิทยุที่โด่งดังและมีผลงานเพลงที่อมตะจากสมปี1 9นเจนถึงปัจจุบันนี้ท่านผู้นั้นก็คือมือลางอาญายาจารย์วิลเลียมดิทวศงที่ประเทศฝรั่งเศสซึ่งมีผลงานเพลงดังๆเส้นเพลงใจยิ่งออานี่ลืมนองบุลงมวนคิดถึงยาพาวฮักกันส่งเสียงเพลงถึงมืองลาวและอีกหล,ลายเพลงที่ยังคงองามมวนซื่นและก็อยู่ในจิตใจมวลชนย่นใจใจงนนยางหลวงหลายนับปรท้วน พิเศษมันเพื่อนเคยมาห่วมคอนเสิร์ตกับวงดนตรีสายสัมพันธ์ที่นครมงเรียนแคนาดาในซุมปี2 0 0 9แล้วและกักชารวิลเลียมเป็นคนเรียบง่ายและเข้าได้กับมัตตุกูทุกคนฉะนั้นแฟนเพลงจึงนิยมสมซอ้อเพื่อนโดยเฉพาะกับคณะวงดนตรีสายสัมพันธ์ก็ได้มาสร้างบรรยากาศในเวลาพันเฮเทศคอนเสิร์ตอย่างม่วนซื่นจับใจต่อแฟนเพลงที่นครมงเรียนอย่างล,ล้นลางฉะนั้นในการจากไปของอาจารย์วิลเลียมในครั้งนี้จึงเฮ็ดใน น้องๆในวงดนตรีสายสัมพันธ์อาคิดทอดและอะไรแกเพื่อนหลายไต่ก็หลีกเลี่ยงบย่ได้เพราะป็นกุธรรมศาสตร์ในโอกาสเดียวกันนี้ก็ขอสแสดงความสลดใจมายังครอบครัวดิษฐวงและญาติพี่น้องของเพื่นโดยเฉพาะ็แมเมนอายงใใ่ายของเพื่อนคืออาจารย์วรเดชซึ่งเคยด้งดังห่วมกับน้องมาตลอดเนาะแล้วก็ได้เสียน้องไปในครั้งนี้ถึงแม้นอาจารย์วิลเลียมจะจากไปแต่ผลงานเพลงของเพงิ่นจะยังเป็นอมตะอยู่ในจิตใจของแฟนเพลงไปตลอดกาล the legend never died แสดงความเสียใจไม่ยังครอบครัวข้องทานอาจารย์วินเลียมดิทถวงศ์ข้อไว้อาลัยเดดวงวิญญาณคองเพิินนับว่าเป็นการสุ่งเสียครั้งยิ่งใหญ่ของวงการเพลงหลาวในต่างแดนท่านอาจารย์วิลเลียมดิทถวงศ์เป็นศินลปินผู้หนึ่งที่มีความสามารถมีประสบปปการณ์ล่วงลายในการประพันธ์เพลงริ่มดนตรีและมีเสียงฮอง อันมวลประทับใจสมัยก่อนย่เมืองลาวก็เคยได้ไปห่วมงานนำพิ่นดูจนมาฮอดเมืองฟรังกะบูได้พบกันแต่กะติดตามพ้นงานของเพิ้นเลยๆจนมาฮอดปี 1999, พ9นเกอพรภูมิทอนได้มาแสดงเพลงี่เมืองฟรังเพิ่นได้เสริญกันเลยว่าได้ไปห่วมงานนำพิ่นกันได้หิน ขานอาจารย์วินเลี่ยมได้ได้ปากได้หลุมท่ามขาท่ามขาวกันหลังจากนั้นกระโบด,ดิพบก,กันเลยแต่ยังได้กันยังฟังพูดงานของเพื่นเลยเลยถ้เพื่อนจะจากไปแต่กันยังลุ่งเลื่อไว้ซึ่งพูดงานบุรเพลงอันมวลประทับใจจะอยู่ในความทรงจำของพวกเขาศิละปินแลลาและนักเพลงพวกลูกกล้าน คนรุ่นล่งต่อๆไปขอให้ดวงวิญญาณคงทานอาจารย์วิเดียมิทถวงจงไปสู้ที่ดีท้งสุขบนซ่วงสรวันสั้นดาววดึงโดยเธอด้วยความเคารพพักจันห้อมฟรีจิตทวงอยู่เมืองวานมอกเบี่ยงหรือตาย สบายดีข้าพเจ้าวิไลจรรันทร์เสวตบุงที่เป็นศิลปินหนึ่งประจำยโมรยนประเทศแคนาดาขอแสดงความเศร้าสลดใจในการจากไปของท่านอาจารย์วิลเลียมดิทวง้งขอมอบความไว้อะไรให้ครอบครัวด้วยความหนักถืออย่างสูงผลงานเพลงของอาจารย์วิลเลียมจะอยู่ในความทรงจำของวิไลจันทร,ร์ตลอดไปขอเสียใจอีกข้างหนึง่งจากวิไลจันทร์เสวตบุงประเทศแคนาดาขอบใจ ข้าพเจ้านอยซีเดนอนศิลปินจากรัฐแคลิฟอร์เนียขอแสดงความเสียใจนำการจากไปของอาจารย์วิลเลียมติทวงซึ่งเป็นการสูญเสียันยิ่งใหญ่ของครอบครัวพร้อมทั้งวงการศิลปินลาว,ท,วทั่วไปอาจารย์วิลเลียมเป็นไอดอลของข้าพเจ้า และหลาลายคนและเป็นผู้หนึ่งที่ให้ข้าพเจ้ามีความไฟ,ฟ่ฝันอยากเป็นศิลปินดังเซนกับเพิ่นนั่นแหละ I love his writing I love his music I love his style h e s great o t g style ท่งยจังไดท่งนแม้นเพิ่นจะจากไปแต่ความทรงจํำก็จะอยู่นําพวกเฮาตลอดไปและเชื่อแน่ว่าเพิ่นจะ continue to inspire many people to come rest in peace อาจารย์วิลเลียมโนสิดนอน สบายดีข้าพเจ้ากิจจิตรัตนักฮ้องนักประพันธ์ลาาจากรัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกาขอ้อแสดงความเศร้าเสียใจมานำครอบครัวดิทธวงที่ได้สู้นเสียบุคคลสําคัญผู้เป็นที่ักและเคารพไปในครั้งนี้ข้าพเจ้าข้อไวอไ้อาลัยได้ดวงวิญ,ญญาณของท่านอาจารย์วิลเลียมดิทธวงนักฮ้องนักประพันธเพลงในตำนาน และข้อขอบใจในพ้นงานเพลงอมะตะและไล่เพลงติทานได้ปะไว้ให้เป็นอนุสร์แกวงการเพลงลาวและศิลปินลาวรุ่นลั่งได้เหยียนโหและซืบต่อข้อให้ดวงวิญญาณของอาจารย์วิเลียมดิทถวง์จงไปสู่สุขถิภพในส่วงสวรรค์สันป้าโดยเธอด้วยของเคารพจิตจิตรัตคงจะบาปนนตัวนัตววลอใไแ่ บธเคยทนจนบอกเคยวันเฮ้โลสบายดีข้าพเจ้าซื้อพงสวรนร์สัยวงศ์จากรัฐอัลบามาเป็นศิลปตินกูหนึ่ง อยู่ USA าขอสแสดงความเศร้าโศกเสียใจมายังครอบครัวของท่านวิลเลียมที่ได้เสียชีวิตไปเพื่อนก็เป็นศิลลปินที่ว่ามีชื่อเสียงโด่งดังเป็นและก็เป็นไอดอลของทุกๆคนอานั้นแล้วขอให้ดวงวิญญาณของเพื่อนจงไปสู่สุคติด้วยเถิดขอขอบใจ สบายดีท,ทุกทุกท่านข้าพเจ้าเนธอลีอุปรวันซึ่งปัจจุบันได้ตั้งทิ่นท่านยูนคขงมงเรยียนประเทศแคนาดาอาจารย์วิลเลียมดิทวงท่านเป็นทั้งนักประพันธ์นักดนตรีนักฮองที่มากความสามารถท่านได้สร้างผลงานอันล้ำค่าย่างลากไล่ให้แก่วงการเพลงหล่าซึ่งข้าพเจ้าเองก็เป็นหนึ่งในศิลปินรุ่นลั่ง ที่มักและซีนซอฟทุกๆิก้นงานที่ท่านได้สร้างขึ้นวันนี้ท่านได้จากไปคงเลื่อไว้แต่พ้นงานให้ศิลปินรุ่นลั่งได้ซืบต่อจากไปแล้วแต่พ้นงานคงทานยังคงอยู่เสียงเพงลงเลดนตจีบบจำแนกวันเละเวลาข้าพเจ้าเสือเ่อแนวาพ้นงานคงทานจะอยู่ในใจพวกเห่าตลอดไปด้วยความเคารพและอะไรจักใจ ายดีทานภูมิเกียรติทุกทุกทานขน้อยหุ้หงฟ้าดาวไม่ขอแสดงความเสาราสลดใจมายังขอบขัวญาติพี่น้องของทานอาจารย์วินเลียมวิทวงศิลปินล่าผู้สาคัญที่สุดเนาะและก็ยิ่งใหญ่ในวงการบันเทิงเล้าเฮาหนะขอให้วิญญาณของทานจงไปสู่สวรรค์สันฝานผา,าไล่ด้วยเถิดขารพและนับถือหงฝ้าดาวไม่ เจ้าบนสวงท่านคงหูดีว่าฮักของนารีนั้นก็คือเงินอยากขอดตื่นเพื่อนสายอย่ามัวลงเงข้าพเจ้าสื่อว่าสุขินคำปากดีมูนิวงอยูที่นครมอรยาลประเทศแคนาดามีความเศร้าสุรใจเป็นอย่างยิ่งไม่ได้ทราบข่าว ในการจากไปของวิลเลียมดิทวงผ่านมามะมอนีนับว่าเป็นการสูญเสียทั้งเพื่อนและเป็นการสูญเสียบุคคลทางด้านวงการศิลปินลาวของเองขับเจ้าได้หุจักกับวิลเลียมมาตั้งแต่สมัยที่วิลเลียมจัดรายการเพลงอยู่ที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแหอนซาดในสวนปี1970-72 สุดท้ายนี้ครับเจ้าขอที่โอกาสสวงคมวมเศร้าสลดใจเป็นอย่างยิงเปยังครอบครัวของวิลเลียมก็คือครอบครัวดิทบงมมาในโอกาสนี้ครับเจ้าขอให้ดวงวิญญาณของวิลเลียมเพื่อนครับจงไปสู่ท,สสสที่ดีเถิงสุขสู่สุขภพที่ดีเบื้องหน้าพุนเทินจากสุธิครับากดี พระเจ้าควภูมิถอน้ามด้วยทีมงานวิทยุอเอเชียรีและสินละปินลาวถูกทั่วหน้าในโลกข้อไหวอ้อไลและแสดงวามเขารบหักนับถือด้วยวามอลไลย้ดวงวิญญาณของทานบรมาจารย์วิเลียมดิทธวงจงหลับให้สบายข้อให้ทานจงไปสู่สุขติในพักผุมที่สู้งสุดเทินพ้นงานเพลงอมตะของทานจะอยู่ในใจของวกเขาตลอดกาลด้วยควมาร